สวัสดีครับ ผมมีตังฟาร์มหนูนาลำพูนครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนนะครับ มาดูหนูที่เราชำแหละไว้นะครับ นี่รอซีลสุญญากาศนะครับ นี่ชุดนี้ก็เตรียมเดินทางไปจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ นี่หรือเพื่อนๆท่านใดที่อยากนำไปประกอบอาหารนะครับ เป็นกับแกล้มนะครับ ติดต่อสอบถามมาได้ที่ Facebook Fanpage นะครับ มีตังฟาร์มหนูนาลำพูนนะครับ หรือโทรนะครับ ศูนย์หกห้า ห้าสองเจ็ด สองห้าเจ็ดหก นะครับ ขนาดไซส์ก็จะอยู่ที่ประมาณ หกถึงเจ็ด ขีดนะครับ กับไซส์สองตัวกิโลนะครับ หรือใครอยากได้ไซส์ใหญ่กว่านี้นะครับ ก็มีนะครับ ตอนนี้ก็ทำไว้ประมาณสักยี่สิบกว่ากิโลนะครับได้ครับ แล้วก็มีในตู้แช่อีกเนาะสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่สนใจนะครับ ก็ลองทักมาที่ Facebook Fanpage นะครับ มีตังฟาร์มหนูนาลำพูนนะครับ กิโลละสองร้อยห้าสิบบาทนะครับ หรือตามน้ำหนักหนูนะครับ ขีดละยี่สิบห้าบาทนะครับ หนึ่งถึงห้า กิโลมีค่าจัดส่งหนึ่งร้อยหกสิบบาทนะครับ ขนส่งแบบรถห้องเย็นนะครับ นี่แบบลบสิบห้านะครับ สำหรับ อี พี นี้ก็มีประมาณนี้ครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ